สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมโลมานะคะที่สามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะแล้วก็คือขั้นต่ำสิบห้าบาทเองนะมาเดี๋ยวเรามาลองซื้อกันที่สิบห้าบาทซื้อโบนัสสิบห้าบาทนี้ก็เท่ากับ เอ่อเบตา ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ ก็ เกือบเท่ายิงปลาเออก็คือ bet ถูกมากนะคะโอเคมาเดี๋ยวจะซื้อให้ดูเลยนะคะสำหรับใครที่เคยเล่นโลมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เลยนะคะโบนัสไม่ค่อยเรียงเลยนะฟันสิงโตไม่เคยฟันเลยอันนี้ฟันเพื่อความสนุกสนานยังทำได้เลยนะคะมาเรามาเริ่มจากขอบก่อนเลยค่ะซ้าย โดนไปค่ะคูณสาม นี่ได้มาละสี่บาท เราซื้อไปสิบห้าบาทนะคะ ขอซ้ำที่ซ้ายนะได้ดาบคู่ขอให้โดนแล้วกันโอ้ยดาบคู่หลบนะคะ ติดโล่ไปอีกน่าจะซ้ำที่เดิมนะยังเป็นดาบคู่อยู่เลย นี่คูณนะคะติดโล่ยังมีคูณห้านะคะ มีคูณสูงสุดถึงสิบห้านะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นซึ่งสามารถไปลองเล่นได้เลยนะ ชึบโดนที่คูณสามค่ะเห็นไหมคะฟันไม่ยากนะ ไม่ค่อยกระโดดด้วย เอ้ย ใจเย็นก่อน ดาบคู่ ไม่โดนค่ะขอซ้ำที่เดิมนะ โดนโล่จนได้ว่าละไง นี่ถึงจะเป็นโล่แต่โล่คูณเจ็ดเลยนะคะรอบนี้ ซื้อสิบห้าได้มาสิบสี่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็ไปสามารถหมุนเล่นๆได้เลยนะคะแล้วก็ซื้อ free spin ได้ด้วยนะ มาดูเดี๋ยวจะซื้อ free spin ที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ให้ดูนะคะ ซึ่งมันเต็ม max เลยนะสิบรอบ free spin ถ้าอยากได้ที่ bet มันเยอะกว่านี้ก็ปรับ bet เอานะคะ มามาดูเจ็ดบาทกัน อุ้ย big win เลย องุ่นเลี้ยงค่อนข้างยาวนะคะ สี่บาทมาแล้วซื้อไปเจ็ดบาทห้าสิบค่ะ แล้วระหว่างรอบเอ่อที่เราซื้อ free spin นะคะมันมีคูณด้วยนะ สังเกตจะมีตัวคูณอยู่ด้านบนนะคะเนี่ยเห็นไหมคูณสอง โอ้รอบนี้คูณสิบค่ะ แต่มันโดนตัวถูกไปหน่อยนึงนะคะถ้าโดนตัวแพงๆคือมันก็เยอะนะคะ อุ้ยคูณเจ็ดค่ะรอบนี้มันคูณเจ็ดนะ มันก็เลยได้ค่อนข้างเยอะนะคะ มาแล้ว องุ่นต่อเลยค่ะไม่รู้องุ่นคูณเท่าไหร่คูณสาม โอ้โห big win อีกแล้วค่ะ คูณห้าด้วยนะคะ รอบที่แล้วยังคูณแค่สองนะ สวย รอบนี้คูณห้าอีกแล้วนะคะ บางคนอาจจะมองว่ามันน้อยจริงๆมันไม่น้อยนะ เราซื้อเจ็ดบาทนะคะ แล้วก็ตาละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ซึ่งมันน้อยมากๆนะคะ อยากได้เยอะปรับเบ็ดขึ้นเยอะเอานะคะ นี่ซื้อเจ็ดบาทได้มาถึงสิบห้านะคะ ยังไงสนใจก็สามารถไปลองเล่นกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไลน์แอดไว้ที่ด้านล่างนะคะ โอเคนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอตัวรีวิวเกมโรม่าซื้อ free spin แค่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ